เวลา 8:50 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นทรงพระดำเนินไปหอประชุมสมเด็จย่า ทรงเปิดการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ประจำปี 2566 ซึ่งในปีนี้มีสำนักงานพระพุทธศาสนาเป็นเจ้าภาพจัดงานในหัวข้อ 43 ปีการศึกษาไทยก้าวไกลด้วยพระเมตตา ในประเด็นหลักคือเด็กดี 4.0 มีบุคลากรทางการศึกษาของหน่วยงานที่มีโรงเรียนในสังกัด ได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมกว่า 1,000 รูปคน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุม และทรงบรรยายพิเศษเรื่อง 43 ปีบนเส้นทางการสร้างโอกาสทางการศึกษาเพื่อเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารการประชุมนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตลอดจนส่งเสริมพัฒนาแนวความคิดให้บุคลากร ครูและผู้ปฏิบัติงาน โครงการตามพระราชดำริในสถานศึกษา ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ ร่วมกำหนดแนวทางแก้ปัญหา และพัฒนากระบวนการการทำงานให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ซึ่งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องให้ความสำคัญ และกระจายโอกาสด้านการศึกษาให้ทั่วถึง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการแนวปฏิบัติที่ดีของสถานศึกษาจาก 7 หน่วยงานหลัก ที่สนองพระราชดำรินำเสนอผลงานวิชาการจากสถานศึกษา ในแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารที่มีผลงานดีเลิศ 6 ด้านได้แก่ ด้านโภชนาการและสุขภาพอนามัย การส่งเสริมคุณภาพการศึกษา การส่งเสริมอาชีพ การอนุรักษ์วัฒนธรรม ท้องถิ่น คุณธรรมและจริยธรรม และด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งโรงเรียนที่ชนะเลิศได้นำเสนอผลงานอาทิ โครงการป่าร่มห่มดินของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแผ่นดินเสมอ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ โดยพัฒนาหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา และงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างเพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมให้ชุมชน ส่งผลให้คนในชุมชน สามารถดำรงชีวิตในแต่ละช่วงวัยอย่างมีคุณค่า และมีความสุขส่งกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น โดยโรงเรียนบ้านในวงจังหวัดระนอง จัดกิจกรรม Happy Chicken จากน้ำพระทัยสู่เด็กไทยสมองดี 4.0 ส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่พระราชทาน เพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารที่ดี ตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 1 และยังขยายผลสู่ประชาชนด้วย อีก 11 หน่วยงานสนับสนุนจัดแสดงนวัตกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ อาทิโรงเรียนอัจฉริยะของกรมส่งเสริมการเกษตร ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัต สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจังหวัดระยอง นำเกษตรกร 25 รายเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ศูนย์ วางแผนการผลิตและกำหนดเป้าหมายพืชร่วมกัน ปัจจุบันขยายผลไปสู่โรงเรียนและชุมชน ปรับใช้ให้เหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรกรมพัฒนาที่ดิน ขุดคันคูรับน้ำ ส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกในเขตพัฒนาที่ดินลุ่มน้ำต่างๆ ในจังหวัดเชียงรายกว่า 100,000 ไร่ ตั้งแต่ปี 2546 และในปี 2567 มีแผนจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเพิ่มอีกกว่า 400 ไร่ ส่วนนวัตกรรม Smart Novice Program ปรับพฤติกรรมสุขภาพเพื่อลดความอ้วนในสามเณรนักเรียน ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมของกรมอนามัย สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและลดน้ำหนักได้ และนำไปขยายผลให้กับสามเณรที่เริ่มอ้วน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเริ่มงานพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตั้งแต่ปี 2523 ปัจจุบันเป็นการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2560 ถึง 2569 มีการปรับแผนให้เหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแตกต่างกัน เวลา 17:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารวชิราลงกรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของเด็กในความอุปการะของมูลนิธิ เป็นการแสดงประกอบเพลงฉันเป็นคนไทยจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมวชิราลงกรณ์ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ประจำปี 2566 ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆ อาทิ โครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ การดูแลเด็กและสวัสดิภาพเด็กของหมู่บ้านเด็ก และหมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครปฐม การดำเนินงานของศูนย์สาธิตฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสงขลา และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครปฐม การให้ความช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ประสบภัยจากคลื่นสึนามิในภาคใต้ โครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี โครงการแว่นตาเพื่อน้อง ความร่วมมือระหว่างมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย และมูลนิธิดุลภาธร มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยจัดขึ้นตามพระราชดำริ ที่ทรงห่วงใยเด็กกำพร้าที่มารดาคลอดแล้วทิ้งไว้ โดยจะอุปการะและหาครอบครัวบุญธรรมที่เหมาะสมให้แก่เด็ก ปัจจุบันมีเด็กในความอุปการะ 46 คน